สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเจอกับเจ้าจิ้งจอกสีเทาใน Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไป เหยียบเจ้า ดอกไม้ไฟ Pyro Regisvine กันนะฮะสำหรับใครที่อาจจะยังไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันสู้กันยังไง หรือยังไม่แน่ใจ mechanic ของมันก็มาลองดูเป็นแนวทางได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการรังแกมันจริงๆ เจ้าไพโลก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ เจ้าดอกไม้ไฟ วิธีไปก็ เอาง่ายสุดนะ ไปที่ waypoint อันนี้ฮะ แล้วก็โดดลงไปข้างล่าง ตัวละครที่หมาแนะนำก็ตัวอะไรก็ได้ที่ทุบแรงๆหน่อย พวกสาย ดี พี เอส ธรรมดา แล้วก็คนที่สามารถเจาะเกราะธาตุไฟได้ อันนี้ถ้าใครมีบาบาร่าก็เอาบาบาร่ามาก็ได้นะฮะ ก็จะไอ้นี่ก็จะง่ายหน่อยเพราะน้องเขาก็มีฮิลด้วย แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นเจลิซ่าก็ได้ฮะ หมาแนะนำให้เป็นตัวที่ยิงระยะไกลได้ เพราะว่ามันจะมีจังหวะที่ไอ้นี่อยู่ ที่เราจะต้องยิงส่วนเกสรหรือ เอาจริงๆมันก็ไม่ขนาดนั้นนะฮะ เอาเป็นว่าขอแค่เจาะเกราะ ธาตุไอ้นี่ธาตุไฟได้ง่ายๆ ก็พอแหละ เพราะงั้นเดี๋ยวมาขอจัด party setup แป๊บหนึ่งนะฮะ ในกรณีนี้เนื่องจากตัวของหมามันค่อนข้างเลเวลสูงแล้วเพราะงั้นเดี๋ยวหมาจะเอาตัวหลักตีไปแล้วกัน ส่วนตัวเจาะเกราะเนื่องจากเจลิซ่าเขาไป ทัวร์ท่องเที่ยวขุดแร่อยู่เพราะงั้นก็เดี๋ยวขออนุญาตเอาบาร่าไปแล้วกันนะ
一緒に頑張ろう。
อ่ะ กระโดดลงมาตรงนี้เลยฮะ ระวังขาหักตายก็พอ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ได้เลย เจ้าตัวนี้จะอยู่ในถ้ำฮะ เดี๋ยวเลเซอร์มาตีเดี๋ยวพี่แกจะเละไวไปนิดนึง โดยรวมเจ้าดอกไม้ไฟนี่หมาว่าง่ายกว่าดอกไม้น้ำแข็งเยอะมาก ถ้ามัน ไม่ค่อยอะไรมากนะฮะ นะฮะเริ่มมาจุดอ่อนเขาจะเป็นเกราะอยู่ตรงที่ลำต้นฮะ เราก็ยิงเข้าไป คอยหลบท่าดีๆก็พอครับ พอเกราะแตกเสร็จปุ๊บก็จะล้มลงมาให้เราตีแบบนี้เราก็เอาตัวหลักไอ้นี่ฮะ ตัวหลักสาย defense มาฟาดได้เลย ถ้าใครจะผสมธาตุก็ผสมได้นะฮะ เพราะว่าตัวดอกไม้ไฟชื่อเป็นดอกไม้ไฟก็จริงแต่ว่าจะไม่มีธาตุอยู่ในตัวเลย เราต้องผสมธาตุเองถ้าเกิดอยากให้เขาติดธาตุ หลังจากเกาะที่ตัวเขาแตกก็จะเป็นเกาะที่ไอ้นี่นะฮะเกสรเราก็สลับเอาตัวไอ้นี่ เอาตัวเจาะเกราะมายิง อันนี้จะเห็นได้ว่า เกราะเขาแตกง่ายมากฮะ แตกง่ายกว่าพวก Abyss Mage เยอะเลย เนี่ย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 อันนี้มันก็จะนานนิดนึงนะครับ เพราะว่า ส่วนตัวมันก็ under level นิดนึงแหละ แล้วก็หมาไม่ได้อัพไอ้นี่ด้วย ไม่ได้อัพอาวุธของ <laughs> ตัวเอกเขาเลย แถมดาบยังเป็นดาบที่ค่อนข้างไอ้นี่อีกต่างหาก ค่อนข้างเบาอีกต่างหาก เนี่ยท่าเขา ง่ายกว่าไอ้นี่เยอะเลย ง่ายกว่าตัวดอกไม้น้ำแข็งเยอะเลย เห็นเขาสปินสองทีต้องไอ้นี่นะฮะ เตรียมหลบนะฮะ อ่า อันนี้จะเป็นท่าที่อันตรายที่สุดของเขาแล้ว เวลาเขาทำอย่างนี้ให้เดินเข้ามาใกล้ๆตัวเขาแล้ววนรอไปเรื่อยนะฮะ จะหลบง่ายที่สุด เพราะว่าท่านี้เขาจะสุ่มวงเวทขึ้นมาที่พื้นรอบตัว ซึ่งมันกินไอ้นี่ฮะ ค่อนข้างนานมาก อุ๊ยโดนจนได้
みんなを守るからね。
งั้นฮิวหน่อยละกัน
と
ตอนที่เขามีเกราะอยู่ไอ้นี่นะฮะ
バーバラ、行くよ。
ตอนที่เขามีเกราะหรือยกดอกขึ้นไป ตามปกติเนี่ย เราจะตีเขาเข้าเบามาก ต้องตอนที่เขาล้มอย่างนี้ถึงจะสามารถตีแรงนะฮะ ตอนที่เขาล้มอยู่จะตีตรงไหนก็ได้ฮะ จะตีลำต้นหรือตีเกสรก็ damage เท่ากัน อันนี้เดี๋ยวจะรอจังหวะที่เขาฟื้นตัวนิดนึงนะฮะ อ่าโอเค เกราะเขาฟื้นมาแล้วนะฮะ จะเห็นว่าเราตีเข้านี่เหลืออยู่แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง น่าจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า น่าจะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาขอเปลี่ยนเป็นเลเซอร์ได้ไหมเนี่ย รู้สึกตีเบาเหลือเกิน คือมันเวอร์เลเวลสามแล้วนะ อ่ะฟาดลงมาฟาดลงมา <laughs> รู้สึกตีตีค่อนข้างทรมานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาเป็นว่าหมาหยิบเลเซอร์มานวดเลยแล้วกัน <laughs> damage ต่างกันเยอะไปหน่อย แต่ เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าโจมตีเขาไม่ค่อยเยอะจริงๆ ตัวดอกไม้น้ำแข็งนี่เยอะกว่าเยอะเลย เนี่ย อันนี้เหมือนจะมีอยู่สองคำท่าที่ยังที่เขายังไม่ได้ใช้ ถ้าเราอยู่ตอนที่เขาเรียกวงเวทขึ้นมาเยอะๆอย่างนี้นี่ ถ้าเราอยู่วงด้านนอกเนี่ย วงเวทมันจะขึ้นใส่เราค่อนข้างเยอะฮะ เพราะงั้นหมาแนะนำให้วิ่งเข้ามาที่ตัวเขาดีกว่าจะง่ายกว่า ขอไส้ขอที่ หลังจากที่ไอ้เจ้าเกราะที่เกสรเขาแตกเขาจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะฮะ ก่อนที่เขาจะเสกเกราะที่ลำต้นขึ้นมาใหม่ อ่ะ ดูเหมือนเมื่อกี้เขาจะใช้ท่าปล่อยลูกไฟเป็นชุดมาอีกแล้ว โดยรวมท่าเขาจะมีประมาณนี้ฮะ ท่าที่ยังไม่ได้ออกมาก็จะมีท่าที่เขา อืมเป็นท่าที่เขาหมุนดอกแล้วก็ไอ้นี่ฮะกระแทกลงมาที่พื้นเพื่อสร้างพื้นไฟรอบๆตัว ป้องกันไม่ให้เราเข้าไปใกล้ๆเฉยๆ มันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็จะมีท่าที่เขาสปินสองทีแล้วค่อยทุบ ทุบพื้นอีกทีนึง แลดูเขาจะชอบใช้ท่านี้จังเลยนะเนี่ยรอบนี้ อีกท่าหนึ่งก็จะเป็นท่าที่เขาใช้ไอ้เจ้าดอกตูมที่แขนสองข้างนะฮะยิงรัวเป็นปืนกลอันนั้นก็หลบง่ายฮะเดินหลบไปเฉยๆเดี๋ยวก็หลบพ้นละ อันนี้สปินสองทีเดี๋ยวตามด้วยทุบ และท่าสุดท้ายของเขาก็จะเป็นที่เป็นท่าที่เขาจะชาร์จไอ้นี่ฮะ ชาร์จดอกไม้สองข้างมาด้านหน้า แล้วก็จะยิงออกมาเป็นระเบิดลูกใหญ่ที่มีดอกตูมโผล่มาที่พื้นฮะดอกตูมเราสามารถทำลายได้ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆมันจะไอ้นี่มันจะระเบิด ค่อนข้างแรงแล้วก็กลายเป็นพื้นไฟอยู่ตรงนั้นซึ่ง หมายว่าก็ค่อนข้างค่อนข้างไร้สาระอยู่ดีเพราะว่า เรามีลานต่อสู้กว้างมากฮะสำหรับการที่พี่แกเอาเจ้าดอกตูมมาระเบิดเป็นวงแคบๆแค่นั้น มันก็กว้างแต่มันก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆหมั่นไส้ก็สามารถเอาตัวระยะการไปยิงเล่นรอได้นะฮะระหว่างที่เขาสร้างเกาะหรือเขากำลังหมุนอ่ะมาแล้วท่าดอกไม้ ท่าดอกตูม ท่านี้จะไอ้นี่นะจะวิ่งหลบยากนิดนึง อันนี้ยิงปืนกลหน่อยไหมลูกอ่าไม่ยิงแฮะ นี่ยิงหน่อยดีไอ้เจ้าลูกไฟเนี่ยแอบน่ารำคาญอ่ะมาละมาละเนี่ยฮะ เนี่ยมีแค่นี้ฮะท่าเขา ดอกตูมจะระเบิดยังคุณ จะได้จบจบกัน อ่าได้จะระเบิดแล้ว คือเราสามารถทำลายทิ้งได้ด้วยนะฮะเป็นบอสที่หมายว่าน่าจะง่ายสุดแล้วแหละ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่ะยังจะยิงยังจะยิง ไม่ทันได้ยิงอ่ะล่วงก่อนนะลูกอ่ะปิด ปิดเกมมาได้แล้วลูก <laughs> ตีไม่โดน ไปตีโดนก้าน อ่ะชาร์จไม่เต็มไม่เป็นไร อ่ะล่วงซะ ก็เรียบร้อยกันไปฮะสำหรับเจ้าดอกไม้ไฟก็ไม่มีอะไรมากเป็นตัวที่ หมายว่ามาหัดหลบ iframe ได้ค่อนข้างดีนะฮะค่อนข้างง่ายดีด้วย ไว้เดี๋ยวตรงนี้เราก็จบกันแค่นี้นะฮะสำหรับการตี Boss ดอกไม้ไฟไว้เดี๋ยวเราไป ดู Boss ตัวอื่นกันดีกว่าอันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเวียนเข้ามาดูมากนะฮะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ